ไบเบิลพยากรณ์อย่างแม่นยำยูเครนจะหิวตายกว่า 5 ล้านชีวิต ด้วยเหตุการณ์วิบัติครั้งที่ 3 ม้าสีดำ หนังสือวิวรณ์พยากรณ์ไว้ว่าจะมีผู้ขี่ม้าสีดำถือตราชูไว้ และมีเสียงดังจากสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ว่าข้าวสาลี1ดาริอัน และบาเล่3ลิตร1ดาริอัน ม้าหมายถึงความร่ำรวยและสงคราม สีดำหมายถึงความอธรรมที่จะเกิดขึ้นในประเทศที่มีชายแดนติดทะเลดำและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศยูเครน ราคาและตราชูหมายถึงข้าวยากหมากแพง คนเข้าไม่ถึงแหล่งอาหารเพราะความยากจน และคำพยากรณ์ของม้าสีดำก็เป็นจริง ในปี 1932-33 โจเซฟ สตาลินผู้นำสหภาพโซเวียตฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยูเครนด้วยมาตรการโฮโลโดมอร์ โฮโลโดมอร์เป็นคำยูเครนที่หมายถึงการปล่อยให้อดอยากหิวโหยจนถึงแก่ความตาย โดยสตาลินบังคับให้ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรทั้งหมดของยูเครนถูกส่งเข้ารัสเซีย ทำให้ผู้คนในยูเครนหิวโหยอดอยากที่สุด และฆ่าและกินกันเองเพื่อความอยู่รอด นีน่า คาเพนโก ผู้รอดชีวิตได้กล่าวกับ BBC ในปี 2013 ว่า พวกเขายึดข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ยึดทุกอย่าง เราไม่เหลืออะไรเลย บางคนกินศพเพื่อนบ้าน บางคนต้องฆ่าเพื่อกินเนื้อผู้อื่น มีรายงานว่าแม่เลือกที่จะฆ่าลูกที่อ่อนแอที่สุด เพื่อให้ลูกคนอื่นได้มีชีวิตรอด มีผู้เสียชีวิตจากโฮโลโดมอร์ 5 ล้านคน ในปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลาย ยูเครนกลายเป็นประเทศเอกราช แต่โฮโลโดมอร์ยังคงทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของชาวยูเครน จนถึงทุกวันนี้จตุอาชาตัวสุดท้ายวิบัติทูตมรณะ พระคัมภีร์ไบเบิลได้พูดไว้อย่างไร คลิปหน้าห้ามพลาด